สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง BB Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่เชียงรายนะครับ เพิ่งลงเครื่อง พวกเราก็หิวกันนะครับ พวกเราอยู่ที่ร้าน มาลองเต๊อะนะครับ
อาลองกองแก้ง
พวกเราไปดูข้างในกันเลยนะครับ กินนะครับ อาหารดูน่ากินมากเลยนะครับ
น่ากินมากๆเลย
แล้วรู้ไหมครับว่าอาหารที่นี่สามารถกินได้ทุกอย่างนะครับ
เพราะว่า
ผักที่นี่ปลอดสารพิษนะครับ
อ่า
ปลูกมาจากเชียงรายเลยนะครับ สามารถกินได้หมดเลยนะครับแล้วก็เขาไม่ใส่ผงชูรสด้วยนะครับ
ค่ะ อืมน่ากินมากๆเลย เดี๋ยวเรามากินกันเลยเนาะกินไหม
จะกินก่อน
โอเคนะครับ เรากินข้าวกันเสร็จแล้ว ทีนี้เรามาดูศิลปะกันนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาที่ไร่ฉุยฟงกันนะครับ มาดูกันครับว่ามีอะไรข้างในกันบ้าง
ภูกิจตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วครับ
เขาอยู่ในเขาวงกตอีกครับ
นี่ไม่ใช่เขาวงกตนี่มันไร่ชาต่างหาก
อุ้ยอย่างนี้จะมีตัวอะไรปะเนี่ย
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่พักนะครับ
เย้
ถ้างั้นเราไปดูข้างในกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องบับเบิ้ลนะครับ ไปดูข้างในกันนะครับ หน้าที่พักเรามีช้างด้วยนะครับ ช้างมีอยู่สามตัวนะครับ
แต่มันทำไมมัน ช้างมันมีสามตัวแต่ทำไมมันมีน้อยครับ
<laughs>
มีแต่ช้างให้น้องดูอ่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ข้างนอกนะครับ เรามาทานดินเนอร์กันนะครับ อาหารก็จะมีอยู่สองเซตนะครับ แล้วก็อาหารทางร้านก็จะเสิร์ฟเป็นปิ่นโตแบบนี้นะครับ บรรยากาศเป็นป่าเงียบสงบหมดเลยนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องจะพาเฮียจะพาเพื่อนๆ ไปเดินกับช้างในป่าครับ
เจอกันครับ
ครับ วันนี้เราก็จะไปเดินกับช้างกันนะครับ
มีช้างเยอะไหมครับ
ช้างเยอะมากครับ
แล้วก็อย่าลืมเตรียมหน้ากากมาด้วยนะครับ เหม็นขี้ช้างมากเลยนะครับ
อย่าลืมเตรียมหน้ากากเพราะช้างเหม็นมากเลยครับ
ไปดูกันเลยครับ
เอาน้องไปไหน
ก็เฮียไม่ยอมหลบอ่ะ ก็น้องเรียกเฮียแล้วเฮียไม่ยอม
ตอนนี้ช้างกำลังเล่นโคลนอยู่นะครับ หลบก่อนนะครับ
เดี๋ยวเปียก
ขัดผิวอยู่ครับ ดูสิครับ
ถ้างั้นเฮียขอไปอาบน้ำก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟคาขันกันครับ
<laughs>
ไปชมรอบเมืองเลย
ไปกันเลย ตอนนี้เราก็กลับมาจากไซคอแล้วนะครับ ไปดูกันครับว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อ
ไปดูกันเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดร่องขุ่นนะครับ
เป็นวัดที่สวยงามมากเลยใช่ไหมคะภูภูมิ
ใช่ครับ
มีนักท่องเที่ยวมามากเลย แล้วเอ่อภูภูมิหรือว่าภูกิจรู้ไหมครับว่าชาวต่างชาติเขาได้มีการจัดอันดับศาสนสถานที่สวยงามที่สุดในโลกด้วยนะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ภูมิรู้ไหมว่าเขาเขาถูกจัดอันดับเป็นอันดับที่เท่าไหร่ครับ
อันดับที่สามไงครับ
โอ้อันดับที่สามน่าภาคภูมิใจมากเลยนะคะสำหรับชาวไทยนะคะโอเคตอนเนี้ย ฝนมันตกลงมาเป็นตกลงเม็ดมาแล้วเนี่ยยังไงเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆไปฝากในแฟนเพจนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
แล้วถัดจากวัดร่องขุ่นนะครับเราก็อยู่ที่สิงห์พาร์คนะครับ
เย้
ว่าแต่ผมเริ่มหิวแล้วภูกิจว่าหิวไหม
ภูกินหิวไหมครับ
หิวครับ
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปทานอาหารข้างในดีกว่า ข้างในมีร้านชื่อว่าภูภิรมย์ โอเคไหมเด็กๆไป
โอเคครับไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดร่องเสือเต้นนะครับ
เย้ ชาวต่างชาติเขาเรียกวัดนี้ว่าชื่อวัดอะไรครับ
ชาวต่างชาติเรียกวัดนี้ว่า blue temple นะครับ
อ๋อ ที่นี่ก็เป็นแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งของจังหวัดเชียงรายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเอ่อที่นี่มีจุดเด่นยังไงบ้างคะภูภูมิ
ที่นี่มีวิหารสีน้ำเงินฟ้าตัดกับสีทองนะครับ
อื
สีน้ำเงินฟ้าหมายถึงธรรมะของพระพุทธเจ้านะครับ
ม น่าสนใจมากเลยครับเพื่อน
ถ้างั้นเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลย
ไปภูกิจไปกัน
กันเลย
นี่ก็คือทริปเชียงรายครั้งแรกของพวกเรานะครับ สนุกกันไหมครับ ถ้าชอบอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย